วันนี้ ผมจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ตกอยู่ในวังวนวาทกรรม ไม่ต้องมาถามว่าเราอนุรักษ์ หรือเราประชาธิปไตย หรือเรากักจะเป็นอนุรักษ์ก้าวหน้า ไม่ต้องถามเราครับเพราะเราประกาศอุดมการณ์มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ว่าเราคือต้นตำรับของพรรคเสรีประชาธิปไตยในประเทศไทย วันนี้ ผมจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ตกอยู่ในวังวนวาทกรรม ไม่ต้องมาถามว่าเราอนุรักษ์ หรือเราประชาธิปไตย หรือเรากักจะเป็นอนุรักษ์ก้าวหน้า ไม่ต้องถามเราครับเพราะเราประกาศอุดมการณ์มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ว่าเราคือต้นตำรับของพรรคเสรีประชาธิปไตย